ขี่จักรยาน คุณก็ถ่ายรูปไปเลย ผู้หญิงอ้วนอย่างดิฉันก็จะได้ปัดทิ้งไป เพราะดิฉันไปขี่จักรยานคุณไม่ได้ หรือคุณใส่ชุดวิ่งนะดิฉันก็จะปัดไปอีก เพราะดิฉันไปวิ่งกับคุณไม่ได้ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อลลิตา อายุ 70 ปีค่ะ จากรายการ Lita Talk ค่ะ วันนี้ก็มาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ถึงเรื่อง senior sex วันนี้ดิฉันจะมาอัปเดตนะคะ เรื่องการหาคู่ออนไลน์ของดิฉัน ครั้งสุดท้ายนะคะ ดิฉันทำหาคู่ออนไลน์ภาค 1 ภาค 2 คิดว่าน่าจะเป็นเดือนธันวานะมกราคมกุมภามีนา เมษาพฤษภา5 เดือนมาแล้วนะคะ ดิฉันยังหาใครไม่ได้เลยล่ะค่ะ bad luck ดิฉันก็เปลี่ยนจากการใช้เว็บฝรั่งนะลองมาหาคู่คนไทยดูบ้าง ดูซิว่าทำไมอ่ะผู้หญิงเมืองไทยนะคะ ถึงจะไปหาคู่ฝรั่งกันหมด ดิฉันเลยลองมาหาคู่คนไทยบ้าง เพจที่หาคู่คนไทยได้ง่ายที่สุดนะคะ ซึ่งดิฉันแนะนำให้แฟนคลับเนี่ยลองไปใช้ดู คือหาคู่ออนไลน์ของ Facebook เที่ยวก่อนนะ ดิฉันทำ online dating แต่เป็นเว็บของเมืองนอกนะคะ ที่ต้องกรอกโปรไฟล์เป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าคุณไปใช้ dating ออนไลน์ของ Facebook นะง่ายเลย เพราะว่า Information เนี่ยนะคะของเรามันอยู่ที่ Facebook อยู่แล้ว บางอย่างนะคะไม่ต้องกรอกเลยค่ะ มันขึ้นมาเองอัตโนมัติ แต่คุณก็ดูนะคะ คุณอาจจะดูเรื่องอายุของผู้ชายนะคะ ที่คุณอยากหาเนี่ยเอายกดิฉันเป็นตัวอย่างก่อนดีกว่าสมมุติว่าดิฉันก็ต้องหาผู้ชายใช่ไหมคะคุณก็ต้องใส่ไปเลยอายุเท่าไหร่ ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชาย คุณอาจจะเขียนอายุ 30 ถึง 45 สมมุติดิฉันเป็นผู้หญิงซะดิฉันอายุ 70 แต่ดิฉันไม่อยากมีแฟนอายุ 71 75 เพราะว่าดิฉันคิดว่าเราจะต้องมาเตี้ยอุ้มค่อม ดิฉันก็เขียนไปเลยว่าดิฉันอยากได้ผู้ชายอายุ 60 ถึง 70 และนี่มีอีกอันหนึ่งเขาก็จะถามว่าอยากได้คนอะที่อยู่ห่างจากคุณอะไปสักกี่กิโล ถ้าดิฉันไปเขียนแค่ 100 กิโล ดิฉันก็จะได้ผู้ชายปทุมธานี นนทบุรี นครนายก ดิฉันก็เลยเขียนไป 400 400 มันก็ไกลออกไปนะคะ ที่จริงดิฉันอยากเขียน 700 จะได้มีเชียงใหม่ มีภูเก็ต มีหนองคายด้วย อันนี้คุณก็ไปปรับแต่งเอา นี่คือเรื่องของการทำโปรไฟล์ รูปนะคะที่จะเอาลงเนี่ยนะคะ คุณไม่ต้องเอารูปที่สวยที่สุดหรอกค่ะ เอารูปที่มันธรรมดา เพราะว่าถ้าคุณเอารูปที่สวยที่สุดดีที่สุดลงไปแล้วเนี่ย ไอ้รูปต่อมาของคุณอ่ะมันก็จะห่วยไปเรื่อยๆ และรูปเนี่ยเขาบอกให้ลง3ใบ ใบแรกเนี่ยเป็นรูปที่เป็นตัวตนของคุณ ใบที่2 สมมติว่าคุณชอบไปเที่ยว คุณก็เอารูปที่มีไปเที่ยวนะ ไปเที่ยว เชียงใหม่ภูก็รูปที่3นะควรจะเป็นรูปที่เป็นงานอดิเรกหรือความชอบส่วนตัวของคุณเช่นคุณรักหมารักแมวคุณก็อุ้มหมาอุ้มแมวถ่ายรูปถ้าผู้หญิงหรือผู้ชายที่เขาจะมาชอบคุณถ้าเขาไม่ใช่พวกหมา lover แมว lover เขาก็จะปัดคุณทิ้งไปออกกำลังกายขี่จักรยานคุณก็ถ่ายรูปไปเลยผู้หญิงอ้วนอย่างดิฉันก็จะได้ปัดทิ้งไปเพราะดิฉันไปขี่จักรยานคุณไม่ได้หรือคุณใส่ชุดวิ่งนะดิฉันก็จะไปเพราะดิฉันไปวิ่งกับคุณไม่ได้ทีนี้ดิฉันก็จะมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับดิฉันบ้างตอนนี้เราจะเข้าไปหาผู้ชาย Facebook ก็จะ match มาให้คุณเลยนะคุณก็เข้าไปเรียกคุณเนี่ยจะต้องดูโปรไฟล์ของผู้ชายนะคะให้ละเอียดว่าเขาเขียนมาว่ายังไงบ้างสิ่งที่ดิฉันดูนะถ้าคุณเห็นเขาจบอะไรเขาทำงานอะไรคุณก็พอจะเดาได้ว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเนี่ยควรจะอยู่ตรงไหน position เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็จะถ่ายเซลฟี่นะส่วนมากก็จะถ่ายในบ้านนะในห้องอาหารในห้องอะไรคุณก็ดูอุ้ยถ้าถ่ายมาแล้วเนี่ยข้างหลังฉากเนี่ยมีเสื้อแขวนเป็นแถวเลยอู้ไม่ไหวแล้วมั้งคุณก็ดูอีกข้างหลังครัวเนี่ยรกเชียวถ้าเราไม่อยากไปเป็น cleaner นะคะไม่อยากไปเป็นคนทำความสะอาดแล้วก็โบยไปเลยอย่างน้อยเราพอรู้ใช่ไหมคะว่าบ้านเขาเป็นอย่างนี้เขาควรจะเป็นอยู่ยังไงแต่เรื่องสำคัญนะคะมีอยู่เรื่องนึงนะที่คุณอย่าเอามาเป็นบรรทัดฐานเลยนะคือการถ่ายรูปรถมีรถวอลโว่นะแต่ว่าถ้าเป็นรถกระบะนะคะรถปิกอัพทั้งหลายแหล่เนี่ยเราพอเชื่อถือได้ค่ะแต่ไอ้รถสวยๆงามๆทั้งหลายแหล่นะคุณอย่าไปเชื่อถือนะเพราะมันอาจจะไม่ได้เป็นรถของเขาก็ได้แต่ว่าคุณดูจากบ้านเนี่ยอย่างที่ฉันบอกเซลฟี่เนี่ยแน่นอนที่สุดทีนี้คุณผู้ชายที่ฟังอยู่นะคะก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าผู้หญิงอย่างดิฉันเนี่ยเรามองดูอะไรบ้างโปรไฟล์นะที่เขียนมาว่า ชื่อซึ่งอาจจะไม่ใช่ชื่อจริงนะคะแล้วก็อยู่บ้านวานอนนิวาสแล้วก็แค่นั้นเองดิฉันจะไม่เลือกผู้ชายนะคะที่ไม่รู้เลยว่าคุณเป็นใครบางคนก็ไม่มีรูปด้วยนะคะเห็นมีอยู่อันนึงนะคะเอาขวดแอลกอฮอล์นะคะคลีนนะมาตั้งไว้ดิฉันก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะดิฉันไปเลือกแล้วดิฉันจะเลือกอะไรฉันเห็นมีขวดแอลกอฮอล์อยู่อันหนึ่งประเภทที่เอารูปพระทั้งหลายแหล่มานะคะเอามาลงเป็นโปรไฟล์เนี่ยโอ้ดิฉันอยากหาผัวนะคะและเอาพระมาลงเนี่ยคุณคิดว่าฉันจะเลือกคุณไหมรูปที่ไม่ใส่เสื้อเนี่ยนะขอร้องเลยนะคะว่าอย่าเอามาลงเลยมันไม่ได้ช่วยอะไรคุณขึ้นมาได้ถ้าคุณไม่ใส่เสื้อเพราะว่าคุณมัชโชนะแต่คนแก่คนอายุ60 55 56เนี่ยมันจะมัชโชได้แค่ไหนนะดิฉันว่าเราแต่งตัวสุภาพดีกว่านะเพราะว่าไอ้ความอ้วนความเหี่ยวความย่นเนี่ยมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าผู้ชาย50 50ก็ยังหนุ่มอยู่นะคะ 60 70เนี่ยนะคะเราจะเห็นอะไรบ้าง คุณใส่เสื้อผ้านะที่ทำให้ดูคุณ smart ดูยังเป็นหนุ่ม มันก็จะช่วยคุณได้เยอะนะคะโปรไฟล์ชนิดที่ไม่มีอะไรเลยนะคะหน้ารูปไม่มีหน้าตาไม่เห็นรายละเอียดไม่มีไม่ต้องเข้ามาเลยถ้าคุณผู้หญิงส่งข้อความไปถึงคุณผู้ชายคุณผู้ชายไม่ตอบเลยค่ะส่งไปวัน2วัน3วัน4วัน5วันก็ไม่ตอบเลยดิฉันจะให้เวลาอยู่3ถ้าใครไม่ตอบใช่ไหมไปมุมขวามือเลย delete conversation ลบข้อความบทสนทนาออกไปเลยแต่บางครั้งดิฉันแย่ไปกว่านั้นนะคะดิฉันบล็อกไปเลย จบเรื่องไป แล้วมีข้อเตือนใจอยู่อย่างนะคะ ถ้าคุณพูดคุยกับใครอยู่ วันหนึ่งเขาหายไปเลยให้ยอมรับเลยนะคะว่าเป็น dating ออนไลน์ให้รู้เลยว่าเขาหายไปเพราะเขาไม่ชอบคุณถ้ามันหายไปก็หายไปเลยค่ะไม่ต้องไปสะกดรอยตามไม่ต้องไปค้นหาว่าอยู่ตรงไหนแล้วนี้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับการหาคู่ออนไลน์คือประโยชน์แรกที่คุณจะส่งไปทักทายเขาคุณควรจะทำยังไงสวัสดีค่ะสวัสดีครับสบายดีไหมคะโอ้โห ไม่ต้องไปทักหรอกค่ะไม่เกิดเพราะว่าคุณบอกสวัสดีค่ะฝั่งนั้นเขาก็บอกสวัสดีค่ะทำอะไรอยู่บ้านคุณอยู่ตรงไหนคะอยู่ลาดพร้าวครับการสนทนาอย่างเงี้ยมีเยอะมากเลยในการ dating ออนไลน์มันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลยวิธีง่ายที่สุดนะคะคุณดูโปรไฟล์เลยคุณคนนี้เขาชอบดูฟุตบอลเป็นนัก soccer หรือว่าคุณคนนี้เขาชอบขี่จักรยานเขาก็มีรูปที่ขี่จักรยานมาหรือเขามีรูปวิ่งแล้วก็บอกสวัสดีค่ะ วันนี้ไปปั่นจักรยานที่ไหนคะหรือถ้าเป็นนักวิ่งอะนะวิ่งแถวไหนคะวิ่งแถวแถวบ้านหรือยังไงคะระวังโควิดด้วยนะคะคำทักทายประโยคแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะคุณควรจะเข้าไปดูโปรไฟล์เขา สมมุติว่าเขาแบกหมามาตัวหนึ่งเขาแบกแมวมาตัวหนึ่งคุณถามเลยค่ะอุ๊ยหมาน่ารักจังเลยนะคะพันธุ์อะไรคะหรือว่าเขามีหมาแมวหลายตัวเลยคุณก็ถามไปเลยว่าคุณมีแมวกี่ตัวคะเนี่ยนะคะนี่เป็นการเปิดช่องสนทนาการการที่คุณส่งโปรไฟล์มาอย่างเงี้ยแล้วมีรูปสิ่งที่คุณชอบคุณที่รักเนี่ยถ้าใครเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้เขาก็จะหนีหายคุณไปค่ะไม่ต้องมาเสียเวลานะดูโปรไฟล์ให้ละเอียดอย่าไปสะกดรอยถ้าเขาหายไปแล้วก็คำพูดทักทายครั้งแรกทีนี้เรามาพูดถึงตัวดิฉันดีกว่าว่าดิฉันไปหาคู่ออนไลน์ดิฉันน่ะเจอใครแล้วหรือยังโอ้ยดิฉันเจอมากเลยค่ะคิดว่าสัก100 คนได้มั้งคะแต่ไม่มีใครเนี่ยนะคะจะอยู่ยงคงกระพันคุยกับดิฉันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะเขาก็ทักมาคงเห็นรูปดิฉันสวยมั้งคะก็เลยทักเข้ามาพอทักเข้ามาเสร็จแล้วก็กลับไปดูโปรไฟล์ของดิฉันอุ้ยพอเห็นว่าดิฉันเป็นผู้หญิงอายุ70เขาก็จะเปลี่ยนสรรพนามดิฉันว่าเป็นพี่สวัสดีครับคุณพี่สบายดีไหมคะก็บางทีเราก็ถามว่าเขาทำอะไรเขาก็ทำการค้าขายที่บ้านแล้วก็ดูแม่ไปด้วยเขาก็ตอบมาอีกว่า พี่เรียกพี่อีกแล้วก็ไม่ได้เป็นผัวเลยก็ต้องเป็นพี่อีกก็มาเจอผู้ชายคนหนึ่งก็ทักไปปุ้งให้ลองคุยกับคนแก่บ้างอายุ75พอคุยกับคนแก่ใช่ไหมคะดิฉันก็เป็นคุณน้องคุณน้องอย่างนั้นอย่างนี้ถามว่ามีความสุขไหมก็ หลั่นล้าดีอะนะคะแต่ว่าโอ้ยอายุตั้ง75แล้วอีเรานี่ก็70แล้วจะมาเตี้ยอุ้มค่อมได้ยังไงแล้วก็ถามว่าพี่ยังขับรถได้หรือเปล่าคะก็บอกผมก็ยังขับได้นะครับจะไปตรงไหนได้นั่งหนาโน้อายุตั้ง75แล้วก็ไม่เป็นไรก็เป็นเพื่อนคุยกันไปแต่ว่าประสบการณ์ในการหาคู่ของดิฉันเนี่ยนะคะถามว่ามีผู้ชายดีๆไหมโอ้มีเยอะเลยแต่ที่ดิฉันเนี่ยไม่ได้ใครเลยเพราะหนึ่งดิฉันเป็นคนแก่นะคะเขาก็คิดเหมือนอย่างดิฉันนะว่ากูจะเอามาทำไมว่าผู้หญิงอายุตั้ง70ผู้หญิงตั้ง70นะเขาก็ต้องคิดอย่างเงี้ยกูจะเอามาทำอะไรมาปฏิบัติวัฏฐะก็ไม่ไหวอยู่ละ70ถ้ามาพูดกันถึงเรื่องบนเตียงโอ้โหผู้หญิงอายุ70แต่ก็ไม่มีใครนะคะที่ ได้พูดคุยกันแต่ว่าถ้าดิฉันเปลี่ยน range อายุใหม่นะเป็นอายุ 65 ถึง 75 เนี่ยดิฉันก็คงมีผู้ชายมากมายที่เข้ามาคุยด้วยดิฉันก็จะมีคุณพี่ไปใส่ในโปรไฟล์ว่าดิฉันอยากได้ผู้ชายอายุ 65 ถึง 69 เองค่ะก็มีผู้ชายอายุ 50 กว่าเนี่ยนะคะเข้ามาทักดิฉันมากมายเลยค่ะตอนหลังนะพอค้นพบได้ว่าดิฉันอายุตั้ง 70 แล้วทุกคนก็หนีหายไปหมดก็ปรูฟขึ้นมาได้ว่าผู้ชายไทยเนี่ยไม่ชอบผู้หญิงสูงวัยกว่าจะมีเรื่องหนึ่งมาเตือนเพื่อนๆเลยนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวดิฉันเองคุณผู้หญิงนะที่เข้ามาเล่น dating ออนไลน์นะคะใน Facebook นะจะเจอผู้ชายประเภทนี้เยอะมากเลยเจอใครล่ะคะเจอฝรั่งค่ะหน้าตาหล่อมากเลยหล่อทุกคนที่เข้ามาทักพวกนี้เป็นสแกมเมอร์แล้วจะมาทำอะไรได้บ้างคือดิฉันไม่เคย ได้คุยกันถึงจบเรื่องเลยนะคะพอทักเข้ามาดิฉันก็จะบอกเลยว่า 1 ฉันไม่อยากอยู่เมืองนอกนะคะ 2 ฉันเล่น dating ออนไลน์มา 5 ปีแล้ว เพราะนั้นอย่ามาเสียเวลาเลยคนต่างไปดีกว่า พอฉันส่ง message ไป สองทุ่มสิบห้า นะดิฉันกลับไปเปิดโปรไฟล์ดู สองทุ่มสามสิบ ปรากฏว่าโปรไฟล์ไม่มีแล้วค่ะ Facebook เขียนว่า ผู้รับไม่มีใน Messenger แล้วดิฉันก็จะเล่าคร่าวๆนะคะว่าสแกมเมอร์ตอนนี้ลักษณะจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าผู้ชายมาทักนะคะโอ้อย่าไปดีดาเลยค่ะนะคะ ส่วนมากมันเป็นสแกมเมอร์ทั้งนั้นมันมาเข้าใน Facebook เนี่ยมันรู้จักคุณได้ยังไงคะเป็นเพื่อนก็ไม่ได้ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนถ้าเรื่องที่หนึ่งพวกนี้นะอาชีพพวกนี้นะคะหนึ่งเป็นหมอ เยอะมากเลยค่ะเป็นหมอ สองเป็นวิศวกรค่ะ เยอะมากเลยวิศวกร วิศวกรอะไรบ้างล่ะ น้ำมันค่ะ Exxon ทำงานที่ Exxon หรืออยู่แท่นขุดเจาะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งค่ะทำงานกับ United Nations ค่ะ แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นอเมริกันนะคะ ก็จะเป็นทหารค่ะ อยู่ based on นะคะอัฟกานิสถานพอดิฉันทักดิฉันปั๊บรูปขึ้นมานะคะ แต่งเครื่องแบบนะคะ เป็นพันโทนะฝรั่งมันจะอยู่แถวๆเนี้ยโหหล่อมากเลย smart มากเลยนะดิฉันก็ถามไปว่า เฮ้ยอยู่ตรงแคมป์ไหนอะอยู่ตรงไหน ฉันอยู่อัฟกานิสถานมาตั้ง 8 ปีนะอยู่ตรงไหนอะปั๊บนะคะ disappear ไปเลยเคยหายวับไปกับตาเลยค่ะ ตอนนี้มี pilot ขับเครื่องบินอีก ก็มี mechanic นะคะ เป็น engineer สำหรับเครื่องบินอีก พวกนี้เขาจะเลือกอาชีพนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะหนึ่งเป็นอาชีพที่ได้ตังค์เยอะ ถ้าคุณเห็นว่าโอ้ยเป็นหมอแน่คุณก็จะตาโตเข้าสเปค เขาก็จะบอกว่าเป็นเกาหลีแต่อยู่อเมริกา เป็นคนไต้หวันแต่ไปโตที่อเมริกา เป็นอีมาเลเซียแต่ไปเป็นหมอที่อังกฤษ ตอนนี้โหเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยนะคะ ก็เป็นชื่อคุณปีเตอร์ เราก็ถามเขาว่าคุณอยู่ที่ไหน เขาบอกแม่เขาเนี่ยเป็นคนไทย แต่พ่อเนี่ยเป็นเนเธอร์แลนด์ แต่ว่าอยู่ที่อเมริกา 3 ประเทศเลย พอเราเห็นอาชีพแล้ว โอ้ มึงเป็นหมออีกแล้วใช่ไหม เราก็เลยบอกว่านี่ถ้าอยู่เป็น scammer นะอยู่ออกไปเลยปะ ฉันไม่อยากอยู่อเมริกา ฉันอยู่บ้านฉันสบายแล้วกูก็ออกไปหมด ตั้งแต่เล่น Facebook Dating ออนไลน์มานะคะ 5 เดือน ดิฉันเจอ scammer มา 20 ทุกคนหล่อมากเลยค่ะจำไว้นะคะเรื่องหล่อ และหล่อมันมีหลายอย่างนะคะ เป็นหนุ่มหล่อ เป็นคนแก่หล่อ โอ้โห บางทีคนแก่นะคะ เห็นแล้วเหมือนในฝันเลยนะ ทั้งหล่อ ทั้ง smart อายุ 50 แล้วนะคะ โอ้เห็นแล้วต้องอดไม่ได้อยู่ละคิดดูซิผู้ชายอายุ 50 เป็นหมออีกอ๋อนี่พวกนี้นะคะไม่เข้าใจเหมือนกัน ทุกคนอ่ะ มันจะอยู่ที่โคกสำโรงลพบุรีนะคะ หรือว่ามันก๊อปปี้กันมาก็ไม่รู้ ก็ดิฉันเนี่ยจะขอเตือนคุณผู้หญิงนะโดยเฉพาะที่อยู่ต่างจังหวัดที่เข้ามาหาคู่ออนไลน์ต้องมีวิจารณญาณนะถ้าคุณนะคะไม่ว่าผู้หญิงและผู้ชายจะเข้าไปในหาคู่ออนไลน์นะผู้หญิงก็มีเยอะผู้ชายก็มีเยอะดิฉันยอมรับเลยค่ะว่ามีผู้ชายให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่ดิฉันนะเป็นผู้หญิงอายุมากแล้วโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเนี่ยก็น้อยแล้วก็ condition ของดิฉันนะมันก็เยอะมากขึ้นถ้าดิฉันยอมรับผู้ชายอายุ75ดิฉันก็คงมีโอกาสที่จะได้เลือกคู่กับเขาบ้างแต่เมื่อดิฉันไปอยากได้ผู้ชายอายุ 60 ถึง 70 พอเขาค้นพบว่าดิฉันเป็นผู้หญิงอายุ 70 ก็ไม่มีใครมาจีบดิฉันเลยคุณน่ะจะเข้าไปหาคู่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะดูโปรไฟล์ให้ละเอียดและถ้าใครหายไปก็แปลว่าเขาไม่ชอบหรือถ้าคุณกับใครแล้วเขาไม่คุยต่อก็ปล่อยเขาไปเลยค่ะทางใครทางมันไม่ต้องไปใส่ใจเลยมาแล้วก็ไปมาแล้วก็แต่จะมีตัวเลือกเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ทุกวันอย่างน้อยจะต้องมี20 คนทุกวันแล้วก็มีสแกมเมอร์นะคะที่แทรกแซงเข้ามาเยอะเดี๋ยวดิฉันจะกลับมาอีกทีนะคะเที่ยวนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องการมีผัวฝรั่งดิฉันเข้าไปดูเยอะแล้วนะคะที่โค้ชทั้งหลายแหละนะเขาทำกันดิฉันว่าธุรกิจอันนี้มันใหญ่โตนะคะดิฉันนะยินดีด้วยที่คุณจะหาผัวได้ถ้าคุณอายุเยอะหรือคุณอายุน้อยถ้าคุณได้ผัวดิฉันยินดีด้วยค่ะแต่ดิฉันนะไม่อยากให้คุณนะต้องไปเสียเงินกับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้นะเดี๋ยวดิฉันนะจะมาเล่าให้ฟังว่าความคิดเห็นของดิฉันเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะดิฉันชื่อลลิตานะคะเดี๋ยวอีกสักประมาณ3 เดือนดิฉันจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งว่าสถานการณ์โสดของดิฉันเป็นยังไงเว็บไทยเป็นยังไงเว็บฝรั่งเป็นยังไงเพื่อที่จะได้เผยแผ่ความรู้กันทั่วๆไปนะคะสวัสดีนะคะดิฉันชื่อลลิตาค่ะจากรายการ Lita Talk ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
Music keeps me dancing.